การจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านตามรอยพระราชจริยวัตร สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เรื่อง อ่านตามรอย เยือนถิ่นอินเดียนแดง โดยโรงเรียนมหาชัยพิทยาคม ขั้นตอนการจัดกิจกรรม 1. ครูออกแบบคำถามจากหนังสือพระราชนิพนธ์ 2. ให้นักเรียนอ่านหนังสือพระราชนิพนธ์อย่างตั้งใจ 3. มีการร่วมเล่นเกมในห้องเรียนของนักเรียน 4. รายงานผลคะแนนและประกาศรางวัลชนะเลิศ
สอง เทมีแคสเซิลอันดับครู
สาระสำคัญของหนังสือพระราชนิพนธ์ เรื่อง เยือนถิ่นอินเดียนแดง เยือนถิ่นอินเดียนแดง เป็นหนังสือพระราชนิพนธ์ลำดับที่ 22 ของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี บันทึกการเสด็จพระราชดำเนินเยือนประเทศสหรัฐอเมริกา ระหว่างวันที่ 6 ถึง 19 เดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช 2537 สหรัฐอเมริกาเป็นดินแดนแห่งประวัติศาสตร์ ที่เป็นแหล่งรวมสรรพวิทยาและเทคโนโลยีอันทันสมัย จนได้ชื่อว่าเป็นประเทศมหาอำนาจที่สำคัญของโลก ซึ่งในพระราชนิพนธ์ฉบับนี้เต็มไปด้วยสาระประโยชน์และความรู้ต่างๆที่น่าสนใจมากมาย
สุดท้ายนี้พวกเราอยากจะขอเชิญชวนให้ทุกคนมาอ่านหนังสือพระราชนิพนธ์ เพื่อเป็นการปลูกฝังนิสัยรักการอ่าน การค้นคว้าและการแสวงหาความรู้ด้วยตนเอง และขอเชิญชวนเพื่อนๆต่างโรงเรียน มาร่วมกันจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน โดยใช้หนังสือพระราชนิพนธ์ภายในโรงเรียนกันเยอะๆนะคะ ขอบคุณค่ะ